คนวันนี้เราจะพามาดูเป็นยางลบแบบแท่งนะทุกคนใครเคยมีบ้างคอมเมนต์มาใต้คำคลิปได้นะแต่ถ้าเกิดคอมเมนต์มันปิดอยู่ก็ไม่ต้องคอมเมนต์กันได้นะทุกคนไปคอมเมนต์คลิปอื่นๆกันได้นะ โอเคมันมันคือยางลบอันนี้นะทุกคนใครเคยมีบ้างเดี๋ยวเราจะแกะออกมาให้ดูนะ โอเค ที่แกะมันจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนก็ให้ดึงออกมาอย่างนี้นะ โอเค โอ๊ยเหนียวมากเลย แล้วก็มันจะมีเป็นฝาอย่างนี้ ก็ดึงออกมา นี่ทุกคน เราจะเป็นลายไหนดีอ่ะ เอาเป็นลายนี้แล้วกันเนาะสีม่วงม่วง นี่ทุกคน ออกมามันก็จะเป็นสีอย่างนี้นะทุกคนก็คือเปิดฝาออกอีก แข็งมากทุกคนแข็งมากเป็นอย่างนี้นะทุกคน อืม เราเลือกเป็นลายนี้นะ
ชอบไหม
แล้วก็ต้องดึงออกมานะอีก มันก็จะมีไส้ข้างในอยู่นะทุกคนก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ ใส่เข้าไป อีก ทุกคนมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นนะโอ๊ย แข็งมากเลยทุกคน โอ๊ยแม่แม่มันแข็งอ่ะ แข็ง ทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเพราะว่ามันแข็งมาก
อ่ะ
โอเคทุกคนได้เลยเนาะ จะไม่แข็งแล้วอุ้ย อุ้ยแข็งมาก
มันเป็นอันใหม่ไงลูก
แข็งโป๊ก
มันตรงตังเลยมามามา
เลย จะเปลี่ยนให้เป็นสีม่วงนะทุกคน
ไม่เอาไป
ไม่ได้มันจะเปลี่ยนให้เป็นสีม่วง
มันเป็นอันใหม่ นี่ต้องกดอย่างเงี้ย อืม
โอเค ลายนี้รีวิวเสร็จแล้วนะทุกคนคือมันสามารถไปเสียบตรงนี้ได้ด้วยเสียบตรงก้น นี่ ทำไมถึงเสียบตรงก้นได้เห็นตรงนี้ไหมทุกคน มันจะเป็นชั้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 น เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นชั้นชั้นอุ้ยอุ้ย
มาได้จ้า
เฮ้ย
ไปนั่งไอ้บนเป็นสัก
เอาช่างมาเถอะ
ไอ้กระทั่งนี้เก็บเก็บไป
อ่ะ นี่นี่ทุกคน เห็นชั้นไหม
ไม่ติดไปไป
นั่นแหละมันสามารถเสียบได้ก็เวลาเสียบก็
นี่เหรอทะเบียนสมรสนี่
เราทำงี้
มันเลือดอ่ะ
ได้เห็นไหมมันครอบอยู่แต่ช
ตาเต็มั้นี่อันเดียวนี่
นๆเห็นแล้วว่าทุกคนมันก็เลยครอบได้เวลาปิดนะแล้วมันก็จะมีเป็น
ข้างหลังมันเป็นไง
ทิ้งไว้เลย
ก้นตรงนี้ใช่ไหมก็เสียบเข้าไปก็
มันตั้งห้าเดียว
มามา
เราจะเสียบถึงตรงนี้ เฮ้ยเสียบถึงตรงขวดเลยนะทุกคน แล้วก็สีต่อไปนะ สีต่อไปสีอะไรดีไม่บอก โอเค เดี๋ยวใส่สีม่วงเข้าไปก่อน โอ้ย คือคือ งั้นเดี๋ยวสีต่อไปเอาไว้ อี พี หน้าแล้วกันนะทุกคน บายบาย ไปดูต่อ อี พี หน้านะทุกคน ใครอยากดูรีบกดใจคลิปนี้เลย กดให้เยอะๆเลยนะทุกคน ไม่ใช่บอกว่าให้กดใจแล้วมากดแค่หนึ่งดวงนะ อย่าได้ไหมเนี่ยทุกคนนะ โอเค บ๊ายบาย